ทางด้านโฆษกพรรคเพื่อไทยก็ได้ยื่นหนังสือต่อผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะเพื่อทวงถามความคืบหน้าในการตรวจสอบการทุจริตอุโมงค์ระบายน้ำที่ในปัจจุบันนี้ไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยเดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเพื่อทวงถามความคืบหน้าผลการสอบสวนกรณีการก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำพระราม 9เพราะจากการลงพื้นที่ตรวจสอบเมื่อวานที่ผ่านมาพบว่าอุโมงค์ระบายน้ำไม่สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพและอาจมีการกระทำที่ส่อไปในทางทุจริต แต่กรุงเทพมหานครกลับไม่ดำเนินการอย่างจริงจังจึงขอเรียกร้องให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยข้อเท็จจริงในเรื่องที่มีการร้องเรียนด้วย พร้อมกันนี้นะคะนายพร้อมพงษ์ยังได้ตั้งข้อสังเกตกรณีที่กรุงเทพมหานครไม่ต้องการให้รัฐบาลทดสอบการระบายน้ำในวันที่ 5 และ 7 กันยายนนี้ว่า จากการข่าวของข้าราชการในกรุงเทพมหานครระบุว่าช่วงเวลาดังกล่าวกรุงเทพมหานครมีการจัดสัมมนาศึกษาดูงานที่ต่างประเทศจึงต้องการให้ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครออกมาชี้แจงให้ชัดเจนว่างานสัมมนาดังกล่าวถูกเลื่อนออกไปแล้วหรือไม่ รวมทั้งงบประมาณในการจัดสัมมนาเป็นงบในส่วนใดเพราะที่ผ่านมากรุงเทพมหานครยืนยันมาโดยตลอดว่าไม่มีงบในการแก้ไขปัญหาอุทกภัย
พอไปตรวจสอบข้าราชการกทมก็ร้องมาและให้ข้อมูลมาว่า เหตุผลอันหนึ่งน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องคือการที่ผู้บริหารกรุงเทพมหานครเนี่ย โดยเฉพาะผอ.เขตผอ.สำนักจะเดินทางซึ่งเขามีการ อนุมัติกันไว้แล้วโดยผู้ว่าการจังหวัดและผู้บริหารกทมว่าจะเดินทางวันที่5นะครับกันยายนนี้จะไปทัวร์ยุโรป ที่เป้าหมายคือฝรั่งเศสกับอิตาลีอันนี้ผู้ว่าต้องชี้แจงให้ชัดนะครับรวมถึงบอกว่าผู้ว่าเองจะตามไปวันที่8กันยายนนี้เพราะทางผู้ว่าเองรวมทั้งรองผู้ว่าเองก็ ห่วงว่าจะมี ฝนตก มีน้ำทะเลหนุนและก็มีการทดลองระบายน้ำของรัฐบาลเนี่ย นะครับเพราะฉะนั้นผู้บริหารกทมทั้ง50เขตต้องอยู่รวมทั้งผอ.สำนัก
โฆษกพรรคเพื่อไทยระบุด้วยว่าหากกรุงเทพมหานครไม่ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงตนจะยื่นเรื่องดังกล่าวต่อคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบต่อไป ทั้งนี้นายพร้อมพงษ์ยืนยันด้วยว่าการดำเนินการตรวจสอบการทุจริตในครั้งนี้ไม่มีเรื่องของการเมืองและตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเข้ามาเกี่ยวข้องตามที่เป็นข่าว